ครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่กองเป็นโค้งสุดท้ายนะครับแม่กองบอกว่าสามีได้เลขพระมานะครับเลขตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ความฝันแม่กองฝันไม่ล่าสุดนะครับเป็นเลขตัวใดนะครับลองไปติดตามกันครับสำหรับในทางของแม่กองในงวดนี้ครับสวัสดีครับแม่กองครับ วันนี้หมอรวยมาตามโค้งสุดท้ายของแม่กองเด้อนะครับ หมดก่อนคุณยายก็ให้สัมภาษณ์นะครับ วาง หลายมือแล้วเนาะ ที่ว่าคุณยายฝันแต่ที่แรกฝันว่าได้ก็ยาย
จากลืม
ที่ว่าอันไปงุ้มหอยไหม
เออไปงมหอยอะไรก็หลายถาดกับมันยังกิน
อืม
ถาดนั้นเป็นถาดกระยงมันมัน หอยนั่นก็เป็นหานะหาศูนย์นะ
อืม ยายไปหากินกับแม่ปิ้นบ่
ไอ้หอยค่อยละถาดว่ะ
เดี๋ยวหอยก็เลยถาดร้อยน้ำน้ำบ่
อืม
อืมรู้สึกว่าวันนั้นหมอรวยตีให้ แปดเก้าเนาะ
เออเขาก็เอา
เก้าแปดแปดเก้าเนาะ
ใช้น้ำแม่น้ำมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออฮอดตีอยู่
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ไปยังกี่เนี่ย
เออ เออ
กูคือกัน
วันนั้นเขาตีเราเลยครับ
หนึ่ง เออ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ยังเดียว
เออ
หลายแง่หลายกันเลยหลายตัวได้เต็มกระดาษได้ห้าไป
เด้ ก็
หนึ่ง
มาตามโค้งสุดท้ายไหมครับ
เก้าศูนย์
แม่กองครับก็เลยว่าฟังว่า เพิ่นก็มีฝันนั่นแหละพี่น้องแต่คลิปแรกนะครับ
ห้าศูนย์
ฝันคลิปแรกว่าไปหาหอยกับแม่ปิ้นนะครับ ก็เลยตีกัน ตีว่าแม่กองกับแม่ปิ้นเป็น เก้าแปดเนาะ
อืม
เป็นเก้าแปดแปดเก้านะครับ
หนึ่งสองสาม ห้า
แล้วก็ว่าหอยลอยมาน้ำนานนี่เป็นหาศูนย์นะครับ
แปดเก้า
อืม เป็นหาศูนย์ ยายวาวสามตัวหนึ่งทีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าก็ได้นะครับ เอาคือว่ายายฝันไม่ล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันเกี่ยวกับพอค่ำมาเต้
อืม
เอายายฝันว่าไดฝันล่าสุดเนี่ย
อ่าถึงกันยังว่าฝันเห็นเพิ่นจะหาเสียหากบมาเสีย
ผู้ใดก็แม่
พญาธรรม
พอค่ำบ่ อืม ได้กบได้เขียด
อืมพญาเขียดเต็มกำมือ
เต็มกำมือเลยบ่ยาย
ได้กบได้เขียดเต็มกำมือเอา
มีกบนำบ่
มี
กบก็มีบ่
กบก็มีเขียดก็มี
อืม ครับ ธรรมดาเขาก็ตี
จักว่าคันมันมาถึงไงเรียกเข้าก็คือเพิ่นสิถือเรียกเพิ่นบ่คอยซื้อโจยำเฮาจ้ะ
เจ้ เออ
เพิ่นบอกจะว่าหาแนวใจหาเออใจ
เจ้เพิ่นว่าเอาใส่หาบ่เอ้าเพิ่นได้มาฝันว่าเพิ่นจับกบเพิ่นก็หาเก้าเท่าแล้ว
เออ
หาเก้าเก้าหาเท่าแล้ว แต่ว่าซั่น
แม่เนี่ยนะ
เออหาใส่หาไหม เพิ่นได้มาใส่ยายหาคือว่าเพิ่นได้มาดีแท้
เพิ่นได้น้ำผัก
เอาพระพระได้บอกเลขตัวเดียว
พาทางไอ้พวกเออเพิ่นบอกเลขเดียวเพิ่นบอกหาแนวใจเอา
เลขตัวเดียวกับศูนย์เหรอสักเก้า มันก็เป็นหาศูนย์ได้มีพอดีพอดีตัวนี้
เอาก็มีน้ำ
นี่แล้วยายมีไหม
อยากเฮาแล้วหาศูนย์นะ
เออ หาศูนย์ก็มีแล้วเนาะ
เออบักหอยเฮามันก็เป็นเก้าแปด
อืม
เก้าแปดห้าศูนย์แม่เรียกบักหอยเนี่ย
เออ
แม่มาสั่นอยู่แบบนี้
ครับ คือคลิปแรกแม่กองฝันเนาะ
อืม
ฝันก็ได้นี่ล่ะได้เก้าแปดห้าศูนย์หนึ่งเก้าแปดแล้วก็มาฝันขึ้นล่าสุดนี่
แต่ว่า
ฝัน
แต่ว่าเลขกันรถเลขล้านไฟใหม่รถนักเรียนกูว่าซื้อหลายดอกกูซื้อตลาดตะลี
อืม เออมันหาซื้อยากเลยยาย
เออ
พอจะมี
หายากค่ะซื้อหัวใจดินรถ
เพราะมันสิซื้อได้บ่ เด็กนักเรียนมันดังกันดอก
น่ะ
อืม
กูซื้อละแม่นี่แม่
ได้ติยาย
นั่นเนี่ย
โอ้พอได้ยายได้นะครับเด็กโรงเรียน
กูซื้อละ
เล่น ไฟใหม่เด็กน้อยนะครับไฟใหม่รถนะครับ
เนี่ย
ก็ได้อยู่
เรียกสวยเด้
อืม
หกเจ็ดแปดสามสองสามสองสามนี่ไหม
ยายฝันว่าพอค่ำไปหายใส่หาหากบหาเขียน
เออ
หายใส่ไม่ฝัน
อายุเรานี่
พอค่ำเนี่ยอายุเท่าไหร่พอค่ำ
เจ็ดสิบห้า
อายุเพิ่นบ่ อายุพ่อคำเนาะ
มันจะออกอายุคนเขาว่าจับ
อายุเจ็ดสิบห้าปีเนาะ
แต่ว่าผู้ฝันบ่คิวกับบ่คิวเด้
อืม
แต่ว่าความฝันกูมัน คันตีถือถือมัดถูกหมดด้วยล่ะ
ยัง ยังคิวตลอดอยู่เนาะ
อืม
ทางผมฝันได้แตะเก่าเนี่ยก็ถือว่าคิวเด้ นะครับ
เขาแหงตีเรียกว่าเป็น
อืมบางที่ก็ตีบ่ถึงเนาะยายเนาะ
อืม
แสดงว่างวดนี้ยายก็มีสองความฝันเนาะ
อืม
ที่ฝันแต่ต้องงวดนี่ล่ะเออฝันแต่ต้องงวดนะครับฝันว่าไปหา
วันที่แรกมันก็แม่นไปหาหอยทำไมไงปีในคนละไทย
อืม นะครับแล้ว
วันต่อมาเมื่อคืนนี้ ฝันมาพญายข้ามไปหาไงกบไงเขียดใจ
อืม
เต็มกำมืออากงา เมื่อไรสิซื้อเลขซื้อกับว่าจับ
อืมเล่าว่ามักตัวใดมีบ่ยาย เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวใดเพิ่นว่าบ่
เพิ่นมาหาเพิ่นยังมันมีหาเนี่ยตัวหาใจ
โอ้มีน้ำใส่หาเนาะ ว่าอะไรน้ำผามาตัวเดียว
อืม
อืมนะครับตัวเดียวธรรมดาเขาก็ศูนย์ใส่นะครับ ก็พอดีกับพ่อฝันยายฝันเกี่ยวเพิ่นว่าเพิ่นไปหากบ
ยังเฮาสิหายากเนาะเอาอายุเพิ่นแล้วเจ็ดห้าเนี่ย
อืม เออ
อันมาหายากใช่ยากเลย
เออหนึ่งอายุเพิ่นก็ได้
คันมักเลขสามตัวก็เจ็ดห้าถูกหมดจ้ะ
อืม
เท่านั้นแล้วแนวตี
เต้
เออตี ห้าห้าตีถือกับเป็นยังหมุน
เออนะครับ ก็คือ
เมื่อมันก็เป็นหาอยู่ไหม
เออนะครับก็คือว่ามีจับกบก็คือหาเก้าเก้าห้า
อืม
กับอายุเพิ่นเจ็ดสิบห้าปีพอดี
อืม
กับความฝันแรกของยายคือเก้าแปดเก้าห้าศูนย์
อืม
หนึ่งเก้าแปดเด้อนะครับงวดนี้นะครับเป็นแนวทางของแม่กองตามโค้งสุดท้ายเด้อนะครับ
ไทยล่ะอี
อืม
เรียนมาขายอย่างอ่ะ พอเห็นลูกเจ้าออกด้วยได้เพิ่นเอาไปปฏิเขาว่า
เต้ อืมมีคนจำยายได้เต้
เขาจำได้ก็เขาจังสิช่วง
<laughs> ไอ้จำได้โอ้เนาะ เขามาขายยังไงยาย
นี่มันมาขายของกินย่ำเช้าขายผักขายหญ้าขายบักแตงบักทั่วบักพริกบักไอ้เนี่ย
อื ม เต้
ให้บางกุดกแม่ล้างมือกับผัวมาล้างมือมันก็มา
เออ ว่าเพิ่นได้อยู่ อืมนะครับ
โอ้หลายตัวเถอะเนาะตัวละสิบบาทก็ถึงมันเป็นสองร้อยไปกับ
เอาไปเนี่ยละยายเอาไว้หลายดอกเอาเก้าแปดห้าศูนย์นี่ละ หนึ่งเก้าแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าอายุพ่อใหญ่เจ็ดสิบห้านี่ละ
เออ
อายุไปซื้อเบิดตัว
เลขเลขตัวนี้ที่ชื่อให้มาเป็น
เออโอ้หลายๆเอาเบิดเลยตัวยาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวนี้มักมูตัวใดก็มักมู
มักตัวใดคักก็มั่วที
เออ
มักแปดเก้าเก้าแปดกับห้าศูนย์กับเจ็ดห้าเท่านี้
อืมตัวมักไหมเนาะ
แต่ว่าหา
อืม
แต่ว่าหาที่ซื้อมาจุ
เออครับ
ในเราสองร้อยเท่าไรไปกลับเนาะ
เออสองร้อยเนาะเนาะตัวสิบบาทเนาะ เป็นบ่หลายเนาะ
โอ้ยบ่เล่นหลายแล้ว
อืม
คันฝันนี้มันขึ้น มือต่อไปจังสิเงินใช้ตัวเดียวเลย
คือว่ามือยายฝันมือใดนี่ฝันว่าพ่อใหญ่จับกบน่ะ จับกบจับเขียดน่ะได้เต็ม
ฝันมันขึ้นว่านขึ้นก่อนนี่นะ
เพิ่นว่าขึ้นก่อนนี่บ่ได้เต็มกำมือเลย
ขึ้นก่อนเออ
อืมนะครับฝันดีเด้เนาะ ถือว่ายาย
ถ้าเก่ามันกัน ถ้าเก่าขันกูว่าถือเพิ่นก็ถืออยู่ดอกหนึ่งกูฝันว่าได้จีนคนเอาจีนมาเฮี้ยนกูก็ถือตัวเลย
เออ
ฝันว่าได้กบได้เขียดก็มีรถเก่า
อืม
นี่ก็กูจะจีใช้หาจีมือมันเป็นหาแมง
แม่นตัวยายมือหา
อืม มือกำกบกำเขียดข้างนี้ เต็มกำมือ เลยจะเดือดก่อนว่ะ
มันเสด็จตื่นได้ยายนะ อายุพ่อใหญ่ก็เจ็ดสิบห้าปีเนาะ ถ้าไปได้เลขพระมาใส่เลยยาย
โอ้ยเพิ่นไป เพิ่นก็เดินจรไปที่แหละเพิ่นก็พ่อ
อืมพ่อเพิ่นเพิ่นเลือกให้ตัวเดียว
เพิ่นบอกหาตั้งแต่แนวใจหาว่ะ เบิ่งได้ไปมื้อนี้ที่ได้ตัวใดมา
เออ เออ
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อ
อืม
แต่ว่าเพิ่นซื้อเลขบ่ค่อยใกล้เลย
อืม
ซื้อเชื่อละตัว แต่ว่างวดนี้กูหัวก็ฝันเกี่ยวเพิ่น
โอ้ฝันเกี่ยวเพิ่นเลยย่านว่า
ถ้าเขาว่าฝันเห็น
มาฝันเกี่ยวเที่ย
ก็ก็ที่วางท่านฝันเห็นว่าเพิ่นไปหากบมาเขียดได้หลายอยู่
อืม
ก็เพิ่นสิว่าเพิ่นสิถือเลขงวด
เออเออ เอาถ้าเบิ่งเนาะว่าพ่อใหญ่ได้ตัวใดเนาะ ทำคอยตามกันเด้อนะครับสำหรับในทางของแม่กองในวันนี้ มาตามโค้งสุดท้ายนะครับหรือว่าจะ ให้เพิ่นมีตัวใหม่อีหลีหรือพ่อใหญ่ได้มาตัวใหม่มา ก็เสียมาลงให้เด้อนะครับสำหรับในทางของแม่กอง อืม เพิ่นจดไว้ของเพิ่นเองเป็นสิบตัวเลยเพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่นจดไว้เองเพิ่น
แต่ว่าเขาคัดให้ก็ว่าหลายตัวนะครับ แต่ว่าก็เป็นเลขมักแม่กองเบิดอยู่เนาะ เอาแม่กองว่าใช่เลยตัวใดก็แปดเก้าเก้าแปดนี่เด้อ
เลขบ้านเจ้าของนี่
เออเออก็เลขบ้านเนาะ แล้วก็หาเก้ามันว่า แล้วก็อายุเนาะย้ายว่าเนาะ
หาเก้าเจ็ดห้าไปจังซี่แหละ
อืม ครับผม เอานะครับก็สรุป
เจ็ดเจ็ดห้าตัวนี้มันเลขหนึ่งจับผู้บอกกูถือห้าก้อนคนนี้
อืม เอาสรุปนะครับว่างวดนี้แม่กองนะครับ มีสองความฝันเด้อนะครับในงวดนี้ ในคลิปแรกเพิ่นฝันว่าไปหาบักหอยกับแม่ปิ้นนะครับ เพิ่นก็ว่าตัวเพิ่นเก้าแม่ปิ้นแปดนะครับก็ตีเก้าแปดแปดเก้าบักถาดหอยร้อยมาเนี่ยเพิ่นก็เลยตีห้าศูนย์แต่สามตัวแล้วตีหนึ่งเก้าแปดนะครับ แล้วก็เลขฝันเมื่อคืนล่าสุดฝันใหม่ๆนี่นะครับฝันว่าพอค่ำไปจับกบจับเขียดได้บักหลายเต็มกำมือนะครับเพิ่นเลยตีห้าเก้าเก้าห้าส่วนอายุพอค่ำเจ็ดสิบห้าปีนะครับพอแย่แล้วว่าได้น้ำพระมาเลขหาตัวเดียวหาแนวใส่หานะครับก็พอดีเลยนะครับได้เจ็ดห้าห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์ในงวดนี้เด้อนะครับ ขอให้โชคให้มันกันสุขสุขคนสำหรับในทางแม่กองในงวดนี้เด้อครับเด้อ เอาคุณยายให้โชคให้มันเด้องวดนี้ ให้ เอฟ ซี โชคมันนะคุณยายเด้อ นะครับฝันดีๆแล้วมาตามไหม พ่อใหญ่ได้ได้บอกนี่ได้ยายพ่อใหญ่ได้ม่านตัวดีๆ หาพอได้เลขน้ำพามาพ่อสองตัว มันจะได้ตัวเดียวมันจะหาเนาะ ก็หาเพิ่นไปเรียน
พระอยู่ไสล่ะเพิ่นว่าอยู่ทางลงสิ
เออเพิ่นไปหาเหรียญหาเที่ยวหาเพิ่นไปพ่อตัวดีมาอีก ก็จะคิดว่าตามอีกทีนึงนะครับไอ้บ่ได้ก็
นี่แหม่ผู้อยู่
แล้วไปเนาะ
บ่อน้ำมันนี่ก็บอกเลขชื่อชื่อเด้ล่ะ
เจ้อืม
เป็นแน่น้อยเด้
อืม
แน่น้อยแห่งแม่นลงแนวมาถือเพิ่นเพิ่นนอนอยู่นี่แหม่
เจ้ เออเออ
ขุด ขุดรอมองน้ำทับบ้านนางง้อยนางงามนี่แหม่
เออเอา เพิ่นได้จังไดจังไดนำเพิ่นเลยยาย เพิ่นยายไปถามนำบ่
เพิ่นเพิ่นบ่เคยได้นำผู้นี้
เจ้จะนี้
แต่ว่าคนว่า
คนซาบ่เจ้
คนชาแต่ว่าผู้นี้เป็นเด็กน้อยเด้
เอานะครับมีโอกาส
ที่รุ่นเขาบอกแบบนี้แหละล่ามาบวชจุน
มีโอกาส อืมมี ครับครับ
มองน้ำทับมอง บ้านนางง้อยนี่แหมกายบ้านนางง้อยนี่
อืม เอานะครับมีโอกาสสิไปตามมาให้เด้อนะครับหามีโชคมีชัยนำ เอาขอบคุณแม่กวางลายครับสวัสดีครับ